โ
เนี่ยกระทะเนาะ
พูนพูนให้กดตุ๊กตา โอ้ยยูริเอ้ย
เจ้าอย่าน้องขึ้นเด้อเด้อน้องตกเด้อ ให้น้องดิ่นนั่นแหละ อยู่มาเจ้าดิ
น้องบิวใครแน่แต่บ่รู้ของนะ อืม อืมต้องหยอกน้อง โอ้ดินจักหน่อยก็วิ่นหัวอีกเลยอ่ะ
ตกนะลูกเห็นยัง
ดินลายเด้อ
อะไรหักออกเอ้ยจับแม่จับแม่มือน่ะ
นี่น้องไปน้ำนะถึงน้องก็ดุ
เดี๋ยวถึงน้องแล้วลูกนะ
เอ้ย จีนี่
เออให้น้องดิ่นนะย่า
สบายดีป้าลุง
สบายดี เอาไหม
เออ คนนี้น้อยใหญ่ได้อคนนี้น้อยเด้อ ใหญ่ได้เด้อ
เฮ้ย
เออคนหัวง่ายนี่เออกันในหัวอะไรก็จนจีบัดดู หัวจืดจืดเนาะ เอ้ย อืม หัวจืดจืดเนาะ เจนี่ เฮ้ย คนหน้าน้อยๆนี่ แต่กี้ประดังสีโล่งๆว่าหน้าสีดำแลบัดนี้ว่าหน้าน้อยๆคือไอ้บิวอ่ะนี่หน้าชันๆป้อมๆบัดนี้ดังกะแมบลงว่ะลูกอ่ะ
นี่เป็นอะไรแบบนี้นะ
เออไผรักเอาหน้าจะไปอ่ะลูกหืม หืมหืมหุ่นเด้
เวียด
น้องบิว โอ้โอ้ถึงน้องลูกถึงน้องถึงน้องถึงน้อง ใช้ สบายดีป่ะลุงอะลูก บิว น้องบิว แม่ว่าเราไปรุ่นมาแล้วพุ่นนะ บิว สบายดีป่ะลุงก่อน น้องบิวบ่สบายมื้อนี้ ยูริมาดินน้ำ อืมอืม
ย่าน้องขึ้นมาได้ย่าขั้นจับมัน เออมันเข่าแต่ว่ามันเข่าได้ก็
ใช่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  สบายดีเด้อป้าลุงพูนพูนพูน
มันคอยเข่าได้มัน อยากเกิดเหลือ
มึงในชุดน้องนะงามใช่บิว ฮันฮัน ติดเต้นลิติดเต้นวะ
แล้วก็นั่นเป็นกระพื้นน่ะ
<laughs>
นี่เอ้ย
โอ้โห ให้น้องเข่ารถให้น้องเข่ารถบ่
นี่น้องเลยลูกนี่น้องออก
เอาเยอะดิ เยอะดิเอ้ย
ทุจ้าลูกทุจ้าสบาย
อุจ้าดูจ้าดูน้องบิวสบายดีดู
โอ้ย
โอ
ไปทาง้กลางเอ้ย
ย โอ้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 บิวไงน้องน้องขึ้นได้บ่บาดเอ้าเอ้าเกือบกี่พุ่นเบิดบาดนี่
บ่ได้เลย
เอ้าพูนพูนในชุดงามใช่โอ้ย
เออคือ
โอ้ย โอ้ยชุดลานข่อยโอ้ยโจโจเอ้ย
แต่ก็เห็นไปทางก็ลูกตามน้อง
ป่านน้องดิ้นในกว่าลูกน้องยังน้อยอยู่เนาะ
เนี่ยน้องคอยเห็นแล้วน้องยันลมบ่
คอยเด้อคอยครึ่งให้น้องเด้อ
เห็นเด้อให้น้องคิดดีเองเด้อเด้อ
เอาเอาเอา
เวลามันขี่ไม่ได้มันก็ออกมา เนาะนาง
<laughs> ยีดีเอ้ย
ค่อยไปอ่ะ
เลยนะ
ยาน้องหนูน่ะ
น้องยังขึ้นไม่ได้วะน้องยังน้อยอยู่
A B C D
โพนโพน
I C K L M N L R
อยู่นี่ปีหน้าไปโรงเรียนบ่อยู่นี่
นาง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  เห็นหน้าใบเลย
จืดจืดจืดพุ่นโอ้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 ชะอื่นพูนพูนพูน
มาแม่ขึ้นมามาแม่ขึ้นมา
พูน เจอโอ้ย
เพลงกันเพลงกันเพลงน้องอ่ะเพลงเป็นบ่
น้องกับพับตายเหยียบบ่
เฮ้ย
เจ็ดคนได้นี่
ฮะ
เออเจ็ดเจ็ด
เออประตูเขียนเลข7ไว้วะประตู
โอ้จ้า
โอ้
โอ้
โอ้ อ่า
อย่างนี้
น้องก็พอน้อง น้องก็ยุ่ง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 อยู่
เออมันหนีที่ดำถูกกัน
โพนโพน
หาเงินนะพี่แล้วพุ่น
ห้องดัง ดินอยู่คนเดียว
<laughs> จังย่านกันอะดินี่อยู่ดิ
เป็นเรื่องไอเดียนะ
หาเงินพุ่นมาพี่
<laughs> โอ้ย
มาเอาก้นถึงก่อนมานั่ง
<laughs> แน่มึงน้องเด้อ
เมื่อไหร่จะขึ้นนะเมื่อมามามาแม่ขึ้นนะเออ น้องยีดีจะขึ้นนะ
ฮึบฮึบฮึบอยู่นี่ลงมาแล้วบัดนี้
เด้อเด้อเด้ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ฮึบ
จักจักเด้อ
โอ้ <laughs>
เออเออเออมา
เอาน้องดิกน้องดิกบัดนี้
นั่งก่อนนั่งก่อนนะเออเออนั่งก่อนนะมาไหม
ลงมาบัดนี้ลูก
ใช่ไหมแม่จะขึ้นอีกแล้ว
มาขึ้นมา เรื่อยไหม นั่งนั่งก่อนนะ
หนึ่ง
นั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้ <laughs> พื้นนั่นล่ะกะ
แม่เอ้ยเอา
กันย้อมเห็นสิกันย้อม เห็นได้แต่ด้านเสื้อเจ็บเอว
เอิ้นประตูผมมา
ยาน้องน้องขึ้นไปได้มันก็ได้
แม่
หืม หืมเฮ็ดไปได้
เอาน้องดูดิ
<laughs> ยายน้องเดี๋ยวลูก
น้องเย็ดเองน้องน้องอิน
เอาขึ้น เอาขึ้นน้องก็เมื่อยวะ
พอตามน้องให้เฮ็ดเฮ็ด
ครึ่งให้น้องเด้อ
บ่ให้น้องขึ้นกิยาน้ำชิลมฮ่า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  ฮ่า เออน้องติดตามเพลงมันก็พอ
แจ๊ะจังแจ๊ะน้องย่างทันอาหารบ่
เจ็บปวดออกละไปนะ
เคยไปหาหน้าน้องแน่น้องไปนั่น
บ่ได้นั่นก็คานเอา
มันเช็ดกระบุบกระบับคือเจ้า
ขึ้นมาลูกเอ้ยฉันแหละ
เออ
ขึ้นมาใกล้นั่นแหละ
เก่งเนาะ
เก่งอะไร
งาน
เก่งก็ได้แม่นะ
ตา ย
เออเออ
โอนจ้า
เออ
โอนจ้า โอนจ้า เอาไปดิไปดูคนดูไปดูไปขี่ผมดูไป
อย่าวิทย์เอาวิว
คุณขี่ผมดูไป
จังหน่อยไพ่มีตกคือแม่ใบได้แม่ใบกิ่งกระหล่ำช่องห่อผู้บนพาลูกตกอย่างนี้แล้ว
พาไปกินนี่เออ
ป้านี่เจนนี่นี่
อยู่นี่นะ
ว่าสิโยมนั่งชิได้กิ่งกระหล่ำกระหล่ำฮอดไป
เจ๊มันโทษก็เลย
<laughs> กอดลูกไว้อะ
อยู่ในไงเงินน่ะมิยังเหรอปูมันเอิ้นอ้าวหัวแตกกันเด้อ ชั่วนี่นักกันนี่มา
เออ ดีแต่กอดลูกไว้สิกอดหัวลูกไว้สิเด้กิ่งกระหล่ำกระหล่ำ
เอ
อ๋อ
อจ้า เออจ้า ไปดิไปดูไปเออ
แม่ใบผ้าเจนนี่ล่มปึ๊บบ่บิว
เจ๊เจ๊
กิ่งกระหล่ำกระหล่ำ เจนี่เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวอยู่เด้ ใครอยู่ในนั่น
อยู่ที่ใช่หรือเปล่า
อืม
ไปเมื่อกี้ว่าจะชื่อหันชื่อนี่ มาแต่บอลเพื่อนผ่านหมอแล้วมาชื่อนมอีนี่แล้วก็มา ที่หายหยวหยวเอื้อยก็หาย
<laughs> น้องก็พอน้องก็คันไปทางอื่น
ห่อนละ
อืม
อึดอัดละ ว่าจะถือกับลมอ่ะขี่รถตากลมหมู่บ่มีแค่ไหนวะ
เปิดแว่นน้องหน่อยไปเปิดแว่นน้องจะใครแน่ได้เอ้ย
อือนอนไหมจีนี่นอนไหม
เออ
นอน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  มาแต่พูดนอนแหละแป๊บเดียวโปงไว้ฮอด2 นาทีซ้ำ
ถ้าขี้ขี้อุ่นก็มากอดไปก่อนมาจะนักรับนะ ยังติดหัวลูกเหี่ยว
ใจ
เราเหี่ยวใช่
ยังลูกเนี่ย
ผมก็เหี่ยวใช่
เออเอ้ยด่านล่ะ
เหี่ยวเต็มหัว
โอ้ นค่ะหาน้องเอว่ะ
จะไปเห็นได้ลูก
เอว่ะเอ
กินยาไหมนั่งเทียนนะไปกินยาปะ
อืม
เอ
เอาโอ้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 
แน่แน่น้องหายตีบ่เห็นอะไรบ้าง เห็นอะไรบ้างนี่นะ
ยามากินกัน
เห็นอะไร
อยู่ดีเอ้ยสัตว์
อย่าจกปากนะไอ้น้ำลายน้องเอี่ย
วินเดย์ให้กดการ์ตูน
ไอ้กินได้น้องเว้ย
เว้ ยช่างเป็นแท้นี่
แย่ลายมันเถอะ เออไอ้คลิปรูดไปไหนคลิปรูดไป เออจ้า เออ จ้า ไอ้น้องทางน้องอยากนอนเด่นนะ เออ เออเอาไปหาเมียไปดูไปไปไป หาน้องแล้วน้องอยากนอนเด้เออหัวในน้องหยอก
พอดีในบ่อยู่ดิ ในห้องบ่เปิดแอร์ไว้ซื้อได้ไม่ตู้มากินนี่ฮ้อนโลเปิดแอร์
นายอย่าพูดนะ แต่แบบในนั่นแหละ
ปีนชงให้น้อง พูน หาน้องขึ้นบ่ได้หัน หาน้องขึ้นบ่ได้เอ้า <laughs> เอ้ยกะกุม
ทำอะไรแล้วนางเอ้ยขาส่งน้องทำอะไรหรอ
กะชงน้องมันลื่นบ่
เลยสิค้าหลอกสิ
อะไรบ่
บ่ได้ให้กูตุ๊กตาโอ้ยชมน้องบิวเอิ้นตุ๊กตาดีแด่ โอนโอน โอน เป็นยังเป็นยังเป็นยัง
นี่มันเช้าห่างเลยลูก
บ่กินกะยาเราให้น้องอยู่ดีกินเด้อเด้อ
อยู่นี่ก็ได้เถอะ
ผมอยู่ดีไปเอาน้ำมีตู้เด้อเอาอยู่ดีอย่าเอื้อยนะลูกอย่าเอื้อย บ่กินกะยาลูกอยู่ดีเอาเด้อพุ่นเอามึงนี่อยู่ดีสิกินน้ำมีตู้เด้อเอาบ่เหนียว หันอยู่ดีสิกินน้ำมีตู้เด้อบัดนี้
กินว่าลูกมือทันเลย
น้องบิวบ่กินบ่นี่ ไปดิแม่ไปญาติกินจักหน่อยน้องกินหั่นเออ วิ หามึงเนี่ยอยู่ดียากนะ
น้ำห่อลูกอ่ะ
อยู่ดียากเด้อหั่นน่ะ
คนนี้
อยู่เขาในเด้อ ดีเขาในเด้อ เขาในบ่ เด้อเด้อเด้อเบิ่งเบิ่งออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนอาสิเปิดให้ เอา
ไป ไปไป โย ไปไปไป
<laughs> น้องไม่อยากเข้าอุ้ยลูกล่ะ
ลุก
ไปพุ่น
เก่ง นอนลุกนอนลุกนอน
อืม นี่น้องๆก็ลูกเดี๋ยวน้องค่อยๆค่อยๆ นี่น้องไปแล้วน้องไปแล้ว
นอนลุกนอนลุก นอนลุก
น้องอย่าออกเดี๋ยวเปิดให้น้องเลยลูก เบิ่ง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 ออกก่อนออกก่อนออกก่อนลูกออกก่อน เออค่อยค่อย ตึม ตึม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 เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> บาย ในเจนี่กินนานาของบิวนะคะ
เริ่มไม่เอายาให้เอ้ย
ไปได้ไม่กินน้ำมีตู้นะ นี่เป็นแต่แซ่บแท้นี่ อ้าวอยู่ดีสั่งไปแท้อยากกินของเอ้ยนี่ เอาเอา
เริ่มเฮียไอ้ขายอะไรวะ กินบ่กินบ่
กินได้ไหมลูก
กินบ่ปั่นกินเนาะ
บ่อยาก
ไปวางขาสาวบัวนั่นอยู่เด้อ
เอามา
เอาให้น้อง
เอาจะห้างเอาอีกได้ลูกหลานค่ะบอกกินนะ
ให้น้องกินด้วยสิเด้อ
กินนั่นนึงฮะ
ให้น้องกินเด้อเออดูดิ กินของก็บิวเด้อ
กินยาก็ชักยาเอาได้สิ ฮะ ฮะ
กินยาพี่พี่
กินที่ยาพี่พี่มันเป็นโรคดีท้องอันนี้มันดีท้อง
กินแล้วมันบ่ให้มันห่างไอ้ดอก
กินดีห้าได้ไง ยาพี่มันเป็นดีฮะ
โยนี่
เอาก็นอนดิเดี๋ยว
นางขมกขึ้น
เอาเทบัว ฮะ
นางขมก
โอ้ยนอนขาก้อยห่างคักเทเด้
นั่น
นางขมก
นี่เทบัวไง
การ์ตูนสุด
เทบัวนี่ใส่จอกเนี่ยจอกแล้วเนาะ เนาะ เนี่ยจอกแล้วเนาะ
มังก็หาเงินที่กินได้สิเด้อกินน้ำตู้ก็เอา
กินยาแล้วก็หน่อยจะบอกชวนประตูพาไปอีกชักเบื้องนี่ก่อน
อืม ตัวเอ้ยตู้
โทรหา ชักเบื้องนั่น
ยาเป็นพิษลูก
จังเลยจังเลย
มา
ไม่
จังหน่อย
จังเลยกินเด้อ
เออโอเคโอเครับตาก็เด้อตาก็เด้อตู้รับตาตู้รับตา
จังเลย จังเลย
โอ้ยเอา จังหน่อยอย่าเฮิงนะจังหน่อยนะ
มันก็เฮยแล้วสิ
อืมยามก็ถือกี่พุ่นเมื่อนะบ่
มาไหมลูกน่ะ
บิว
มาไว้กินเลยเอาน้องนี่มึงในน้องให้เอ็นยูนี่อ่ะย่างแม่นะ ไว้ลูก
บิว
เบิ่งเขียวยิงยิงยิง
ตกนะให้เจ็บให้ตื้มนะฮะ
เดือนแค่ยิงเขียว
ให้กลัวมันชักยาได้เจ็บลงฮะ ขาเน่าได้บ่ เอา เอา ไปตู้ไอ้พานไปชักยาอีกป่ะ
ไปกินนมไหมนะ
บังเดินตู้กันเด้อ
เยี่ยมยานะแม่นี่นะมือรับ
มันบ่ไปลูกกินเนี่ย
ตัวเอ้ย พานางบิวไปซักยาอีกแน่นี่บ่กินยานี่
บอก
ยังเบื้องหนึ่งกับพวก
ห่าน
บ่แพงอ่ะ
เอา
บ่แพงไพ่น่ะ
ไปแล้ว
บ่แพงใคร
บ่แพงไพ่น่ะ
แพงเอาเงิน
เอาบ่แพงกันทีเนี่ย
โอ้เป็นยังน่ะ เป็นยังบ่แพงนั่นน่ะ
ฮะ เป็นยังคือบ่แพงกัน
เงินพระ
ฮะ
เงินพระมีแต่ไปห้องนอน
มีพาไปห้องหมอ
อ้าวตัวห้าตัวบ่กินยา
เออเจ้าบ่กินยาวะ
เอาไหมถูกละไหมไม่แพงอ่ะแม่ไม่แพงนะ
เอ้ยมาไป
เออ
บิวขี้แป๊บนึงบิวขี้แป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ หัวลงด้วยเออบิวนี่ ดินลายจังนะห้าอีกแล้ว
เลยพี่ถั่วแล้วมาไว้ลูก กินยากันเม็ดก่อนที่มาไว้ลูก ไว้กำแพงไหม สบกอกรถหน่อยเดียว จ่องหน่อยนะ
กินยายากได้ตัวน่ะ
ไว้
ยากช่างเด้หวานบ่หวานบิวเอ้ย
ตามน้องเลยตามเรื่องน้องกี่อยู่ให้พ่อเฮ็ดดู
มันหวานได้บิว ก๊อกบาทหนึ่งลืบลง
ก็คือการนั่นแหละกับยาน มันขี่นะ หอมแบบเดียวกันนะ
ค่อยๆเด้อถึกน้องเด้อ
น้องนะน้องท่านได้ง่ายลูกจะพาขี่ลง น้องอย่าขึ้นนะฮะ น้องเจ็บแตกหัวแตกแล้วลมนะฮะ หาจะพาเหตุด้วยน้องขี่ทางนั้นนะ
ไม่เรากินยานะ อึกบานหนึ่ง ลองน้ำลงเลย คนเก่งเนาะ เดี๋ยวสิได้เข้าโรงเรียนเชิญน้องเชอไปก่อนน้องเชอเฮียนป้าไปแล้วนี่
เยอะ
ไอ้เจนี่ไปเลย จะดื้อเลย
บอก
อยู่ป่ะ เออตาเด้อ
เสียงตาดูบุบาบดิ
อายุจะยุจะเอิญยุอยู่
เยอะ
วันนี้ยอมแก่ที่นี่เลย
โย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  แม่กี่ยานไม่ตูนะ
ก็จะน้องกับมาเลยคนเก่งป่านนี้
รับตาก็รับตาอยู่นี่อยู่นี่รับตาลูก
แต่ยาเม็ดมันยังกินได้เสียหน่อยยานะ
หนึ่งมึงได้รับตาเด้อเด้อ รับตาเอ้ยบิวไปกินยาก่อนไปนะบ่ดีนี่ ไปนะบ่ ฮะ ฮอดใส่นอดีนอ
นอนบ่มี เออไปชี้แล้วขันอุ้ม
ไปชื่อมา
ขันอุ้มอยู่อุ้มแล้วรับ เออขี่กันเด้อเด้อ
อืม
โอ้ยเป็นยังลูกเป็นยังโอ้